อ่าเรียบร้อยหรือยัง ที่ประถมยืนดูก็ได้ลูกแป๊บเดียวนะครับอ่าคุณครูจะเข้าเรื่องแล้วนะครับพร้อมหรือยัง อ่าเวทีตรงนี้นะครับเป็นเวทีเล็ก จะมีเวทีใหญ่ในโรงละครนักเรียนเห็นหรือยังเวทีใหญ่ ยังไม่เห็นนะครับพรุ่งนี้เราได้เห็นแน่คุณครูจะประชาสัมพันธ์ให้ทราบว่าพรุ่งนี้โรงเรียนจะมีกิจกรรม สร้างสรรค์มหัศจรรย์กับหุ่นสายเสมา โดยจะมีหุ่นเชิด เป็นยังไงเดี๋ยวเขาจะมาทำให้ดูนะครับแต่ครูประชาสัมพันธ์ก่อนว่าพรุ่งนี้ แปดโมงเช้า เขาจะมาถึงแต่เขาจะเริ่มแสดงเก้าโมงถึงสิบโมง คุณครูจะประชาสัมพันธ์ว่า ใคร อยากจะให้คุณพ่อคุณแม่มาชมด้วย ก็กลับเอาไปประชาสัมพันธ์ที่บ้านว่าโรงเรียนจะมีแสดงหุ่นอย่างนี้หนูเห็นแล้วเขาเอามาทำให้หนูดู คุณพ่อคุณแม่ไปดูกับหนูนะคะ วันไหนดูวันไหน อ่าดูพรุ่งนี้แสดงกี่โมง เก้าโมงถึงสิบโมงนะครับเดี๋ยวคุณครูจะขออนุญาตเชิญ ที่ใจดีที่เขาจะเอาหุ่นมาโชว์ให้เราดูเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างแป๊บเดียว แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะแสดงเต็มเลยเขาจะแสดงในท้องเรื่อง ท้องเรื่องอะไรรู้ยัง เรื่องป่าจ๊ะจ๋าเอ้ยเทวดาจ๊ะจ๋ากับป่ามหัศจรรย์ รู้จักเทวดาไหมลูก เหรอเป็นตัวยังไงอ่ะเทวดา มีแหลมแหลมเสาอากาศด้วยอย่างนี้ใช่ไหมลูก อ่ะเดี๋ยวเราเราคอยดูพรุ่งนี้จะมีเทวดามาที่ในโรงละคร ใครสนใจนะใครอยากดูบ้างยกมือ อ่ะถ้าถ้าสนใจเดี๋ยวเอาพร้อมนะทีมงานพร้อมงั้นขอเสียงปรบมือให้กับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ สวัสดีค่ะ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยค่ะน้องๆโรงเรียนนี้นะคะ พี่ตู้นะคะ วันนี้ไม่ได้มาคนเดียวค่ะ พี่ตู้มีเพื่อนมาด้วย อ่าใครอยากเจอเพื่อนพี่ตู้บ้าง โอ้โห ค่ะ เพื่อนของพี่ตู้ชื่อว่าอาแปะ อาแปะใจดีนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนอาแปะอยู่ไหนเนาะ อาแปะ อาแปะ เอ้ยอยู่นี่เอง แหม อาแปะไม่ต้องรีบเดินมากไม่มีของกิน นะคะ อ่า อ่า อ่าสวัสดีครับน้องๆอาแปะโอ้ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นวันนี้มาได้มาอยู่ที่โรงเรียนไอ้โรงเรียนอะไรนะ อาแปะฟังใหม่รู้เรื่องเลยบอกอาแปะอีกทีได้ไหมโรงเรียนอะไรครับ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเอ๊ะ อาแปะคะ อาแปะอยู่โรงเรียนนี้ด้วยวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงเหมือนกันเลยเนี่ย นี่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ นะคะ เอ๊ะแล้ววันนี้อาแปะมาทำอะไรที่นี่คะ อ๋อ อาแปะมาประชาสัมพันธ์ครับพรุ่งนี้อาแปะกับเพื่อนๆหุ่นสายเสมานะคะ จะมาแสดงละครให้น้องๆดูกันค่ะมีใครอยากดูบ้าง โอ้โหเยอะแยะเลย อ่ะพรุ่งนี้อาแปะจะมาแสดงเรื่องเทวดาจ้าจ๋ากับป่าอัศจรรย์ รับรองว่าสนุกสนุกครับ เอ๊ะแต่เดี๋ยว อาแปะมองเห็นใครคนหนึ่งแม่หัวกลมๆฟันเหลืองๆเอ๊ะอ่า อาแปะนึกออกแล้วเป็นลูกของคุณอาพี่เต๋านี่เอง อันน้องติ๊กอยู่ไหนเอ่ยยกมือหน่อย โอ้น้องติ๊กเต็มเลยหมดเลยเอ๋ อ่ะโชว์ตัวหน่อยน้องติ๊กโชว์ตัวหน่อย น้องติ๊กอยู่ไหนครับโชว์ตัวหน่อยครับ เด็กชายภูรินัท อ่ะมาเร็วแล้ว อ่า อ่ะถึงไหมครับ อ่า นี่ โอ้ยถึงไหมเนี่ย อ่า นะคะ น้องติ๊กนะคะก็เป็นสมาชิกตัวน้อยของคุณสายเสมาด้วยเหมือนกันนะคะอ่าเรียกว่าเขาโตมากับ โตกับคุณสายเลยอ่า สวัสดีครับเอาแบบสวัสดีก่อนเร็ว เออหวังดีครับหวังดีครับ อ่า อ่า เห็นนะคะขนาดเพื่อนเรายังเชิดได้เลยมีใครอยากลองเชิดไหมขอตัวแทน หรือ มองไม่ทันค่ะ เอาไว้พรุ่งนี้ดีกว่านะคะวันนี้เรามีเวลาน้อยเดี๋ยวเข้าเรียนไม่ทัน เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจองไว้เลยนะใครอยากลองฝึกเชิดนะคะเนาะแล้ววันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะค่ะขอบคุณน้องๆมากนะคะพรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ขอบคุณพี่ตู้ขอบคุณคุณพ่อเต๋าซึ่งเป็นคุณพ่อของน้องจิ๊บที่อยู่โรงเรียนเรานะครับหมายความว่าวันนี้มาประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าเราจะแสดงหุ่นแบบนี้เป็นเรื่องให้นักเรียนดูแสดงเสร็จพรุ่งนี้เราก็จะให้เด็กๆมาเล่นกับหุ่นมาฝึกลองทำดูใครสนใจพรุ่งนี้เตรียมตัวไว้นะครับเดี๋ยวพี่ใจดีเขาจะให้เรามาเล่นกับหุ่นบนเวทีด้วยอ่านะครับสรุปว่าเข้าใจตามนี้พรุ่งนี้ใครสนใจที่จะชม หุ่นสายเสมาในท้องเรื่องเทวดาจ๊ะจ๋ากับป่าอัศจรรย์ พรุ่งนี้นะครับเก้าโมงถึงสิบโมงเราจะแสดงที่โรงละครชวนคุณพ่อคุณแม่มาชมด้วยนะครับอ่าเรียบร้อยขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเดี๋ยวพี่เขาก็จะไป ก่อสร้างเวทีในโรงละครของเราเป็นเมืองใหญ่โตมโหฬารสวยงามเพราะขนมาหนึ่งรถกระบะเต็มหมดเลยนะครับและเดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้เราจะคอยชมกันนะครับเดี๋ยวแยกย้ายเข้าห้องเรียนได้เลยครับ